ลิ้นติดโปรโกติดดาว มาถึงตรงนี้นะคะ ของอร่อยเยอะแยะมากมายรออยู่ที่นะคะ ตลาดนัดลิ้นติดโปรโกติดดาวของเรา แล้วก็เจ้าประจำมาชิมกับเราเป็นประจำสวัสดีค่ะ
แหมสวัสดีค่ะพี่ท็อปค่ะ
แหมเปิดตลาดไม่ได้เลยนะ แม่เปิ้ลจองตลอดเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพา
มาได้ค่ะ
น้องเปิ้ลดูกันเลย
โอเค
ร้านเริ่มจากอันนี้เลยดีกว่านะคะ
อ่า
ร้านถั่วเทพค่ะ ตกใจอะไรอ่ะ
ร้านถั่วเทพไงคะคุณ
ทำไมเขามา
เป็นเจ้าของงานแฟร์ใหญ่ขนาดนี้ต้องมาเพราะวันที่
เดี๋ยว
1-7 ธันวาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางแค
คุณมุดมากำลังกินถั่วอยู่เปล่า
มาถั่วนี่แหละค่ะถั่วเทพไม่มีถั่ว
อ๋อ
ค่ะมีถั่วนี่เม็ดบัว
อ๋อเม็ดบัว
เสิร์ฟบนการบินไทยคุณรู้เรื่องไหมเนี่ย
จะบอกว่านี้ คือเม็ดบัวนี่นะคะ
ค่ะ
ของเขาทำสดใหม่ทุกวันแล้วเกรดไม่ใช่ธรรมดาเป็นเกรดแบบพรีเมียมและขนาดเม็ดกำลังดีนะแล้วไม่ได้เอาไปทอดนะคะใช้วิธีการอบไร้น้ำมันเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาวแล้วก็ได้รับการคัดเลือกเสิร์ฟนะบนสายการบินไทยน่าภาคภูมิใจมากมาตรฐานเขาเป็นแบบระดับส่งออก
อืม ว้าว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 
อันนี้อะไรคุณท็อปอันนี้อะไร
ราคาก็มีตั้งแต่100 บาท200 บาท500 บาทเลย
โปรโมชั่นนะตอนนี้ค่ะซื้อ6แพ็คแถม1แพ็คค่ะ
ถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ
1-7 ธันวาคมเดอะมอลล์บางแคพี่เปิ้ลชอบมากเลยเนาะ
อร่อย
เฮ้ยเดินมาปุ๊บเหมือนมาเดินย่านถนนเยาวราชเลย
อะไร นี่
ใช
คุณไม่อะไรอะคุณท็อปพูดสิ
่
อันนี้คือหมูสะเต๊ะมังกรทองเป็นหมูสะเต๊ะนี่นะคะอันดับหนึ่งของเยาวราชก็ว่าได้เลยเดิมทีเขาไปได้สูตรเนี่ยมาจากเป็นหมูสะเต๊ะชาววัง
ว้าว
เอามาจากคุณย่าเขาก็มาพัฒนานะแล้วก็ทำสูตรนี้นะคะให้อร่อยดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะตลอดระยะเวลา10 ปีนะคะ
อืม
น้ำจิ้มวันนี้อร่อยมาก
หมูสะเต๊ะของเขาเนี่ยคัดเลือกวัตถุดิบดีมากคือที่น้องเปิ้ลกินนี่นะเป็นหมูสันนอกนะคะ
อันหมูสะเต๊ะมังกรทองนะคะบอกก่อนเลยว่าชุดเล็ก10ไม้120ชุดใหญ่20ไม้
อืม
240มีขายที่ดิโปแฟร์เหมือนกัน อ่ะต่อไปค่ะ
ร้านติ๋มปลาสลิดเนี่ยร้านเขาเน้นเรื่องความสดใหม่มากๆเลยแล้วของปลาเนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้คือประสบการณ์อะวิธีการล้างวิธีการดูแลของเขาเนี่ยจะสะอาดมากแล้วก็กระบวนการในการผลิตเนี่ยเขาตากในโรงงานปิดนะปลอดฝุ่นปลาสลิดขนาดใหญ่นี่นะคะ6ตัวโลเนี่ยนะคะโลละ300 บาทเท่านั้นเอง
นี่ให้ดูตัวคำใหญ่ของหน้าคุณท็อปเนี่ยนี่ดูนี่ตัวอย่างนี้6ตัวเนี่ย
เจ๊ ไม่อย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นเพราะว่าดวงหน้าฉันมันต้องคัง
300
อ๋อ
คางวีเชฟมีปลาสลิดปลาช่อนแดดเดียวมีอะไรเชียงปลาสลิดคุณมีนี่นะปลาสลิดซอยกรอบปลาสลิดลอกก้าข้าวแกะปลาสลิดนี่นะคะเป็นกล่องกล่องละ60 บาทเป็นโปรโมชั่นพิเศษในข้องานนี้เลยค่ะมีด้วย
ข้าวแกะปลาสลิดนะแล้วก็นี่ข้าวแกะปลาช่อน
มีน้ำจิ้มคุณดูเห็นไหมนี่อ่ะ บอกแล้วว่าอร่อยของเขา เอามาต่อค่ะเตินต่อเลยค่ะ
อร่อยจริงๆ
ซีดซีดซัด
คุณท็อป ต่อค่ะเดี๋ยวคุณท็อปต้องให้ปลาสลิดกับ
หนูอยากกินอะไรหนูกินเลยนะพี่ก้องเลี้ยง
หนูหนู หนู
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นก็กินได้นะน้องเปิ้ลแช่ตู้เย็นผสมน้ำนะใส่น้ำแข็งเป็นเหมือนน้ำมะขามเปียก
อืม
เฮ้ยเห
อ๋
เลย
รอ
อ
อย่างนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะน้ำมะขามเปียกเข้มข้นไร่ทิพย์สามารถจะเจือจางได้ใส่น้ำแข็งดื่มทานได้แล้วก็ปรุงเป็นอาหารได้ด้วย
อืม
ขนมปังบ้านปังปอนค่ะอันนี้บอกก่อนมีสี่รสชาติคุณท็อปขาขนมปังกระเทียมขนมปังเนยมาการีนนะคะขนมปังพริกเผาและรสชาติที่ต้องลองคือขนมปังกระเทียมกระเทียมนี่ใช้กระเทียมบดละเอียดม
อันนี้ค่ะแม่
ซื้อ 4ถุง แถมถุงเล็ก1ถุง
ว้าว
ว้า ว
ชิมเลยแม่เปิ้ลนี่ปังกระเทียมใช่ไหมเนี่ย
แม่
ขนมปังกระเทียมหรือกระเทย
เทียมกระเทียม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ให้ทั้งถุงเลยให้เลยกลับไปกินที่บ้านต่อขับรถไปกินไป
อันนี้ของหนูนะ
นี่ก็เช็ดอยู่ได้
แม่
เพราะความสะอาด
กรอบไหมคุณเปิ้ล
อร่อยกรอบแล้วก็หอมกระเทียมจริง
กรอบอร่อย ถุงละ 100
หมู
อร่อย
ซื้อหยิบไปในงานหยิบไปแจกไปฝากเขานะ
อร่อย
เฮ้ย
คุ้มแสนคุ้มอร่อยไหมฮะเอากลับบ้านเลยไป
อร่อย
โอ้โหนี่กอดไปทุกอันเลยนะน้องนะ
แม่ถ้าแม่แกอีกหนูก็ได้อีก
อันต่อไปค่ะต่อไป
เอ้ย
อันต่อไปค่ะคุณท็อปอันต่อไปเป็นทอดแหลกร้านนี้นะคะขายกับเรามาตลอดเหมือนกันค่ะร้านทอดแหลกเป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยหมักเครื่องปรุงลับ
ก็ได้แม่
เครื่องปรุงนี้ลับมากเป็นสูตรลับเฉพาะนะคะจากร้านกว่า30 ปีรสชาตินี่มันเข้มข้นนะคะหอมกรุ่นจับคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะขามเปียกรสแซ่บมากๆเลยเมนูยอดฮิตน้องเปิ้ลนี่กินอะไรกันจะบอกกันด้วยสิคะ
เฮ้ยน้ำจิ้มแจ่วเขาดีมากเลยอ่ะ
จะดูเครื่องในเขาโอ้โห
โอ้
เป็นมัด
อร่อยมากๆบ้าดู
เลิศมากอ่ะ
แล้วมาอ่ะชื่อไหนข้างในโอ้เปิ้ลดูอิ่มอร่อยนะชอบมากมิน่าชอบมาเทปนี้เนอะ
เห็นไหม
แม่
พี่ว่าแจ่วเขาก็เลิศนะ
ตับคือดี
เลิศไหม
เนาะ
ฉันทนไม่ไหวค่ะต่อไปโซนนู้นเลยค่ะ
รัชดาลุยสวนเจ้าประจำตั้งแต่เราเริ่มเปิดตลาดลิ้นติดโปรเลยนะคะ
ว้าว
เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอันนี้จะบอกว่าเจ้าเด็ดคุณภาพดีคัดของเกรดพรีเมียมทั้งนั้นนะคะในการที่มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะบอกเลยใครรักสุขภาพนะคะเมนูนี้รับรองถูกใจทุกคนแน่นอนคนที่ชอบกินผักคนที่ชอบกินปลาแล้วของเขาให้ไส้เยอะเต็มคำค่ะมีน้ำจิ้มแซ่บให้ทั้งหมดเนี่ย4 รสด้วยกันนะคะร้านนี้นะคะจะติดโปรเฉพาะใครที่ไปที่งานนะคะเราจะบอกให้ว่าโปรโมชั่นมีอะไรเจอที่งานรับรองเจอโปรดีๆแน่นอน
มาต่อเอาวางพอละมาล้างปากล้างปากอันนี้คุณท็อปเป็นขนมหวานค่ะ
เอาวางความแล้วเหรอ
อันนี้เด็ดมากอยู่เป็นเจ้าเก่าตลาดพลู
อืม
ถ่ายทอดสูตรลับนี้มาเนี่ย4 ชั่วอายุคนนะคะ
กี่ปีกี่ปี
4 รุ่น ทั้งหมด114 ปีค่ะอยู่ที่ตลาดพลูนะคะส่งต่อความอร่อยมากับกนกกองขนมเบื้องไทยตลาดพลูนะคะเป็นขนมเบื้องไทยแท้แบบดั้งเดิม
และมะพร้าวนะคะบอกก่อนต้องขูดด้วยมือค่ะโดยใช้กระต่ายค่ะขูดมะพร้าวเหมือนนั่นไงคะหนังเรื่องแม่เบี้ยคะ
แม่เบี้ยแม่เบี้ย
ขูดกระต่ายอะค่ะอย่างนั้นเลยนะคะทำให้มะพร้าวเนี่ยกลมเป็นปุยนุ่นค่ะอย่าลืมนะคะมาติดตามชมได้เลยนะงานนี้ต้องไปกันใครไม่ไปตายตามไม่หลับนะคะ 1-7 ธันวาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางแคชั้น G นะคะมีเพียงแค่7 วันค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญไม่ไปตายตาไม่หลับค่ะช่วงหน้าเจอใครคะ
คุณก้องถ้าเกิดเรื่องโบท็อกคุยกับคุณผัดไทยดีกว่า
งั้นช่วงหน้าไปเจอคุณไพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณน่ะ
ก็เดี๋ยวพักนะคะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว